สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กับดิฉันชัชลัยแสงสว่าง กับหนังสือคิดรวยแบบวิกรม เรื่องวันฟ้าสาง นกไม่มีขนบินขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ได้ฉันใด คนที่ไม่มีเพื่อนก็ไม่อาจจะก้าวไกลได้ฉันนั้น ผมจึงให้ความสำคัญต่อการรู้จักคบหาผู้คนเสมอมา ยิ่งการทำธุรกิจยิ่งต้องอาศัยเพื่อนฝูง คนรู้จัก และเครือข่ายช่วยส่งเสริมสนับสนุน แต่ผมจะเลิกคบเพื่อนที่เป็นคนดี มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเท่านั้น บุคคลแรกที่ทำให้ผมรู้สึกถึงคุณค่าของการรู้จักผู้คน คือคุณเฉา ผู้จัดการใหญ่บริษัทราชาชูรส ผมรู้จักคุณเฉาครั้งแรกจากการติดต่อขายลวดเชื่อมและเครื่องกลึงในช่วงที่ผมยังเรียนปีที่ 3 ที่มหาวิทยาลัยไต้หวัน และยังคงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตลอดมา คุณเฉามีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อของผม เป็นคนอารมณ์ดี และมักถ่ายทอดประสบการณ์ในการทำงานของแกให้ผมฟังอย่างออกรส ในขณะที่ผมก็ทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดี เพื่อเก็บเกี่ยวความรู้ต่างๆอย่างตั้งอกตั้งใจ เพราะประสบการณ์ในชีวิตของคนคนหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง นับเป็นหนทางลัดในการเรียนรู้เรื่องราวที่หลากหลาย เย็นวันหนึ่งในปีพ.ศ. 2521 คุณเฉาเชิญผมไปทานอาหารกับครอบครัวของเขาที่บ้านซอยสุขุมวิท 31 ซึ่งทำให้ผมได้พบกับคุณจอร์จริน บุตรชายเจ้าของบริษัทราชาชูรสในไต้หวัน คุณจอร์จอายุมากกว่าผม 6 ปี ตอนนั้นเขาเพิ่งเริ่มตั้งบริษัทลินบอส นำเข้าสินค้าจากเอเชียเข้าไปขายในอเมริกา และกำลังมองหาสินค้าประเภทอาหารกระป๋องและอื่นๆจากเมืองไทยอยู่ ผมจึงเริ่มคิดถึงหนทางที่จะทำธุรกิจกับเขา และซักถามคุณจอร์จถึงลู่ทางต่างๆ ซึ่งเขาก็ได้จุดไอเดียเรื่องปลาทูน่ากระป๋องให้ผม ทั้งที่ในตอนนั้นผมไม่รู้จักปลาชนิดนี้เลย พานไปนึกถึงปลาทูที่กินกับน้ำพริกเสียด้วยซ้ำ ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มแรกของการทำธุรกิจที่ทำให้ผมสามารถลืมตาอ้าปาก จนต่อยอดมีทุนไปทำธุรกิจอื่นๆได้ในเวลาต่อมา หลังจากคืนนั้น ผมลงมือหาข้อมูลจนทราบว่าปลาโอในอ่าวไทยของเราสามารถนำมาเป็นปลากระป๋องแบบปลาทูน่าได้ และยังไม่มีใครส่งออกไปอเมริกาเลย นอกจากบริษัทซาฟโค ผมจึงติดต่อกับบริษัทเกียรติฟ้า ผู้ผลิตถ่านไฟฉายตรากบ ซึ่งแตกลายมาทำธุรกิจปลาซาดีนกระป๋อง การเจรจากับคุณเกียรติชัยสถาวรวงศ์ผู้เป็นเจ้าของบริษัทเป็นไปด้วยดี ผมเริ่มงานชิ้นแรกกับคุณจอร์จในการส่งออกไปตลาดอเมริกา เป็นปลาทูน่าในน้ำเกลือ ขนาด 6.5 ออนซ์ 48 กระป๋องต่อ 1 กล่อง ซึ่งผลิตโดยโรงงานเกียรติฟ้า ล็อตแรก 1 คอนเทนเนอร์ จำนวน 1,600 กล่อง ถูกส่งลงเรือไปอเมริกาตามออเดอร์ของบริษัทลินบอส ในช่วงต้นปี พ.ศ. 2522 ถือเป็นช่วงแรกๆของการส่งออกปลาทูน่าของเมืองไทยเลยทีเดียว ผมบุกเบิกเรื่องการส่งออกแป้งมันและปลาทูน่ากระป๋องไปพร้อมกัน และค่อยหายใจหายคอคล่องขึ้น แต่ผมก็ยังไม่วางใจเสียทีเดียว หลังจากส่งแป้งมันล็อตแรกจำนวน 50 ตันไปแล้ว ผมก็หาข้อมูลว่าที่ไต้หวันมีใครที่ผมจะเสนอขายแป้งมันได้อีก จากเอกสารของบริษัทเรือขนส่งสินค้าจากไทยไปไต้หวัน พบว่ามีการส่งออกจากไทยไปไม่มากนัก และตอนนั้นก็เพิ่งเริ่มต้น